หลายคนอาจจะเบื่อหน้าตาเด็กไปละคลิปที่แล้วไม่มียอดวิวเลย คลิปนี้ก็มีหลายคอมเมนต์ก็บอกว่า เฮ้ย อยากให้เราทำประวัติหลาย ๆ คน แต่ว่าในชั่วโมงเนี้ยมันไม่มีใครฮอตไปกว่าพ่อหนุ่มคนนี้แล้ว Kendrick Lamar นั่นเอง
ครับ
วันนี้เราจะมาทำประวัติในรูปแบบของพวกเราในสไตล์ไปดูมาเล่าอะ
เรียกว่า เราจะมาเล่าเรื่องของ Kendrick แล้วกัน
อืม
เส้นทางตั้งแต่เด็กจนถึง
ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นยังไง
ครับ
กว่า K-Dot จะมาในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มากันง่ายๆ เพลงหลาย ๆ เพลงของเขาเนี่ยก็บอกไว้ในเนื้อเพลงแล้วว่าชีวิตของเขามันผ่านอะไรมาบ้าง จากเด็กบ้านจนปัจจุบันเนี้ยเรียกได้เต็มปากว่าเป็น King of Compton ได้เลย เขากว่าจะมาถึงทุกวันนี้มันมาได้ยังไง และเขาทำอะไรมา แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็แชร์พวกเราหน่อย คลิปที่แล้วมันยอดตกไปหน่อย เข้าใจว่าเบื่อตาเด็ก แต่คลิปนี้ Kendrick กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็เราตกหล่นอะไรตรงไหนไปก็เหมือนเดิม บอกกันดีๆ คอมเมนต์กันมาได้เลย เราก็ชอบอ่าน แล้วก็เนี่ยเราตั้งคำถามไว้ให้ว่าชอบเพลงไหนของ Kendrick ที่สุดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ บอกเราหน่อยว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่าอามาเริ่มกันเลยนะครับ
Kendrick Lamar Duckworth ชื่อจริงของเขานะ
อือหือ
ก็เกิดวันที่ สิบเจ็ด มิถุนาปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่คอมตันแคลิฟอร์เนีย
อืม
ครับ เมืองนี้ก็อย่างที่เรารู้กันดีก็คือขึ้นชื่อเรื่องความดิบเถื่อนโหด มีวัฒนธรรมแก๊งสเตอร์ ตอนที่เขาเติบโตมาเนี่ยย่านนั้นก็เรียกได้ว่า tough neighborhood พ่อแม่เนี่ยเขาย้ายมาจากชิคาโก ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมาจากเซาท์ชิคาโก คือเซาท์ชิคาโกกับคอมตันนี่ก็ใกล้เคียงกันอ่าแล้วก็ย้ายมาเริ่มชีวิตใหม่ที่คอมตัน แต่ก็ไม่ได้สบายนะ ครอบครัวเนี่ยต้องอยู่ในบ้านพักแบบ Section แปด ก็แนวประมาณเหมือนแบบบ้านเอื้ออาทรอ่ะ
อ่า
อ่าเป็นบ้านพักที่อยู่อาศัยของคนพวก low income นะรายได้น้อย
อืม ก็เป็นบ้านที่ทางรัฐจัดหาไว้ให้เรามา
ใช่แล้วก็แล้วก็คอมตันเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันด้วยเป็นไปด้วยความรุนแรง Kendrick เนี่ยเห็นการยิงกันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลย เห็นเพื่อนตายต่อหน้า เคยเจอตำรวจชักปืนจ่อหัวตอนอายุ สิบเจ็ด เพียงเพราะว่านั่งรถกับเพื่อนที่มีของผิดกฎหมายตำรวจคงเรียกตรวจเรียก
ก็ทรงก็น่าตรวจนะ เอาพูดตรงๆนะในคอมตันอะตรวจคิดว่าน่าจะเจอ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
คือเรียกมาหลับตาจิ้มยังไงก็น่าจะโดน
อืม
ถึงแม้จะไม่ได้เป็นสมาชิกแก๊งเนี่ยแต่เขาก็ใกล้ชิดกับ West Side Piru ในคอมตันเนี่ยอย่างที่เรารู้ก็คือมีสองแก๊งใช่ไหม Blood กับ Crip
อา
ไอ Piru เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน subset ของ Blood เขาก็บอกว่าเขาใกล้ชิดกับเนี่ยไอ้แก๊งนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้เป็นชาวแก๊งนะแล้วก็ซึมซับวัฒนธรรมมาเต็มๆแต่ว่าชีวิตของ Kendrick เนี่ยมาพลิกผันเพราะว่าดนตรีนี่แหละเขาเนี่ยเริ่มเขียนกลอนตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตอนที่เรียนอยู่ Centennial High School มีวันหนึ่งเหมือนครูเนี่ยก็ให้การบ้านไปให้ไปแต่งกลอนแต่แต่งกวีที่บ้านนะมาจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เขาเริ่มแรปได้แล้วเริ่มเรียนรู้สัมผัสนอกสัมผัสในเรียนรู้ rhyme แล้วตอนแปดขวบเนี่ยเขาได้เห็นทูพักกับด็อกเตอร์เดรเนี่ยมาถ่ายมิวสิกวิดีโอดังเลยตัวนี้ California Love ใกล้ๆละแวกบ้านเขา
ก็มาถ่ายในย่านถิ่นเกิดของทั้งคู่นั่นแหละ
ทั้งเดรทั้งทูพักแล้วก็เป็นเด็กคอมตันเหมือนกัน นั่นก็เหมือนเป็น inspire ให้เขาเล็กๆทำให้เขา
รักในเพลงแรป
แล้วก็เริ่มใช้ชื่อ K-Dot คือออกอัลบั้ม mixtape แรกตอน สิบหก ชื่อ Youngest Head Nicky in Charge Hub City Fresh Minor of the Year โอ้มันยาวเหลือเกิน คือพอออก mixtape เนี้ยแล้วก็ไปเตะตาแอนโทนีท็อปด็อกฟิฟฟิตเจ้าของ Top Dawg Entertainment จากนั้นก็ ค่อยๆ เริ่มไต่ขึ้นมา
เออ
จากเด็กคอมตันก็กลายเป็น King of Compton ครับผม ก็มีfun fact นิดหน่อยก็คือชื่อของเขาเนี่ยได้มาจากพ่อแม่เนี่ยชอบนักร้องวง The Temptation มาก นักร้องคนนี้ชื่อ Eddie Kendrick พ่อแม่ก็เลยตั้งเป็น Kendrick
แล้วก็นั่นแหละมันมันเลยทำให้การโตในคอมตันแม่ง tough มากมันโหดมาก
อืม ลองคอมเมนต์กันมาหน่อย สมมุติเป็นเราเนี่ยโตในคอมตันเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงวะ
แล้วช่วงนี้ไอ้วัยหนุ่มกำลังมาด้วยเออแต่
ใช่
Kendrick ก็ทำให้เห็นว่าไม่ได้อยากอยู่ตรงนั้น ไม่อยากเป็นแบบนั้นเขาก็ push ตัวเองขึ้นมาจนมาเป็น King of Compton ได้
ครับ
แล้วมันก็มีสารคดีหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากเรื่อง Noisy ในซีซั่นหนึ่งนะครับ episode Bompton with Kendrick Lamar
อา
เป็นสารคดีที่ Kendrick ไปย้อนเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาสมัยเด็กๆว่าเกิดอะไรขึ้นมาก็พาไปย่านที่เขาเติบโตในคอมตันตรงนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มีความรุนแรง ความยากลำบากในการใช้ชีวิตความยากจนนั่นแหละที่เป็นอุปสรรคของเขาแล้วก็การเอาตัวรอดในสังคมที่เรียกได้ว่าแม่งอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกาเลยอะเขาเอาตัวรอดมาได้ยังไงอยู่ในบริบทที่เพลงเขาได้สื่อสารออกไปกับคนในชุมชนเป็นหลัก
อืม
แล้วก็คนในในอเมริกา Kendrick พยายามพิสูจน์ให้เห็นว่าถึงแม้สังคมมันจะ tough ยังไงแต่ถ้า you want to be you can do it อะนั่นคือสิ่งที่ที่ Kendrick พยายามจะพูดในสารคดีนี้แล้วก็ไปดูกันได้นะแนะนำให้ไปดูถ้าชื่นชอบ Kendrick ไปดูแล้วก็มาเล่าให้เราฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง Kendrick ก็พยายามอธิบายว่าดนตรีเนี่ยมันเป็นทางออกเดียวที่เขาเห็นเป็นประตูเดียวที่เขาเห็น
อืม
ว่ามันจะทำให้เขาได้ออกมาจากตรงนั้นเขาก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงว่าเขาก็ออกมาได้เหมือนกันเว้ย
เหมือนส่งต่อแรงบันดาล
ใช่ไปหาดูกันได้มันสะท้อนอะไรหลายๆอย่าง
อ่า มาถึงเส้นทางอาชีพดนตรี
อืม
หลังจากที่เขาปล่อย mixtape แรก
อืม
ไหนชื่อยาวๆ เมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังคือก้าวแรกเลย ตอนนั้นคือยังเป็นแบบเด็กหนุ่มหัวโปกเลยอะ
เออ เออเออแต่เห็นมันหัวเกรียนๆสิบห้า
เกรียนๆเด็กเลยเด็กน้อยเลยอะ
สิบหกประมาณนั้น
นะครับตอนนั้นเนี่ยคือยังไม่ดังเท่าไหร่ แต่ว่าทุ่มสุดตัวกับการทำ mixtape เลยนั่งเขียนเนื้อเพลง อัด demo ในห้องเล็กๆทำ mixtape กับเพื่อนในค่าย Top Dawg ซึ่งตอนนั้นเนี่ย Top Dawg เนี่ยยังเป็นค่ายแบบเล็กๆ no name อินดี้ใต้ดินเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่ แต่ Kendrick เนี่ยก็เริ่มสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วคือเขาเนี่ยใส่ทุกอย่างเลย
อือฮึ
ทั้งจิตวิญญาณ ทั้งความคิดทั้งอ่า inspiration ของเขาที่เขามีเนี่ยลงไปในเพลงเลย ทั้งความยากลำบากความหวังลงไปในเพลงที่เขาเขียน จนกระทั่งปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเขาปล่อยเป็นสตูดิโออัลบั้มอัลบั้มแรกเลย
ผ่านไปหกปี
ใช่ Section แปดสิบ ก็ชื่อนี้ก็สะท้อนถึงไอ้บ้านที่เขาอยู่อะอัลบั้มเนี้ยมันไม่ใช่แบบติดหู mass อะไรอย่างนี้ที่จะไปเปิดในปาร์ตี้ แต่เป็นเพลงที่เต็มไปด้วย beat หนักๆ และท่อนฮุกที่เป็นแรปดิบๆ เลย ที่เล่าถึงชีวิตในคอมตันแบบไม่ปรุงแต่งอัลบั้มเนี้ยทำให้คนในวงการเนี่ยเริ่มหันมามองแล้ว เริ่มมีไฟเล็กๆฉายไปที่ตัวเขาแต่น้อยมาก
ไอ้ Section แปดสิบเนี่ยมันมีความ Tupac นะ
บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเออไอจริงๆ Section แปดสิบ มันเริ่มมาจาก mixtape ก่อน
อืม
เออแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็น studio album
เออมันเลยมีดิบ
ใช่ มันจะดิบหน่อย แม้ไออัลบั้มเนี้ยจะยังไม่ปังในชาร์ตเท่าไหร่ แต่แฟนๆ ก็เริ่มละ เริ่มสนใจ
ๆเริ่มมา
เริ่มมาแล้ว แต่จุดเปลี่ยนจริงๆ ของชีวิตเขาเนี่ยมาในปีถัดมาคือปี สองพันสิบสอง
อือฮึ
กับอัลบั้ม Good Kid Mad City นะอัลบั้มเนี้ยเนี่ยเขาบอกว่าเปรียบเทียบว่าเหมือน Shots Three ของเขาเลย เหมือนเป็น หนังสั้นเกี่ยวกับชีวิตเขา คืออัลบั้มนี้มันบอกถึงเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นของเขา ที่เติบโตในคอมตันคำว่า MAD เนี่ย M A A D ในอัลบั้มเนี่ยมันย่อมาจาก My Angry Adolescent Divided หรือ My Angels on Angel Dust อัลบั้มเนี้ยไม่แค่ขึ้นชาร์ตบิลบอร์ดสองร้อยนะ แต่มันติดนานอยู่กัน สิบ ปี
คือไม่ได้แบบเปรี้ยงขึ้นอันดับ หนึ่ง แต่ว่ามันอยู่เรื่อยๆ
ครับ
อยู่ สิบ ปีอะ
ใช่ แต่ที่เจ๋งกว่านั้นก็คืออัลบั้มนี้ทำให้ ด็อกเตอร์ Dre เข้ามา produce ให้ เพราะว่าเห็นอะไรบางอย่างเป็นตัว Kendrick เหมือนแบบเจอละเพชรในตมเขาเป็นเพชรแล้วไม่เขาเป็นตมแฮ่คือเห็นพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใครของ Kendrick
เออ
เออแล้วก็บวกกับความลึกซึ้งในเนื้อเพลงในการแต่งเพลงของเขาเนี่ยไอ้ Good Kid เนี่ยเลยกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงของ Kendrick เออซึ่งแบบอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่เพลง แต่เป็นเป็นมันเรื่องเป็น short film ของเด็กชายคนหนึ่งเด็กหัวโปกคนหนึ่งที่ชื่อ K-Dot นะในตอนนั้น fun fact เล็กน้อยๆ คือตอนที่เขาเริ่มทำ Section แปดสิบเนี่ยเขาตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจาก K-Dot มาเป็น Kendrick Lamar คือใช้ชื่อจริงเลย
แต่ชื่อจริงเลยน้อยมากที่
ชื่อจริงเลย
ที่แรปเปอร์จะใช้ชื่อจริงอะ
ใช่ ซึ่งเขาบอกว่าที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาอยากให้มันสะท้อนถึงตัวตนของเขา ชื่อ Kendrick Lamar เนี่ยเป็นชื่อที่พ่อแม่เขาตั้งให้ แล้วก็มันคือตัวตนของเขาจริง ๆ ทั้งรากเหง้าครอบครัวแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาหล่อหลอมมาจนเป็นตัว Kendrick Lamar นี่แหละ แล้วก็การใช้ชื่อจริงเนี่ยที่ไม่ใช้ไอชื่อ เอ เค เอ เหมือนแรปเปอร์ทั่วไปเนี่ย เพราะว่าแรปเปอร์คนอื่นก็จะใช้ชื่อย่อมั่ง ชื่อ เอ เค เอ ฉายาอะไรแปลกๆมั่ง ซึ่ง Kendrick ก็บอกว่าการที่เขาใช้ชื่อจริงเนี่ยมันเหมือนตัวตนเขาไม่ได้ปรุงแต่งอะไร ไม่ได้พยายามอยากเป็นใคร ลึกซึ้งมาก Kendrick นี่ลึกซึ้งจริงๆ
ใครยังไม่ดูคลิปเก่าๆ เราย้อนกลับไปดูได้ว่า Not Like Us อะมันก็แฝงอะไรเยอะขนาดนั้น
เนื้อเพลงเสร็จเอามาเอ็ม
เอ็ม วี
วี อีก
เออ มันลึกมาก
อันนี้มาชื่อมันอีก
เอ็ม วี เขายังละเอียดขนาดนั้น ชื่อเขาจะไม่ละเอียดเหรอ
นะครับเอามาถึงอัลบั้มและเพลงดังๆมั่งเริ่มกันที่ยุคแรกเลย Kendrick เริ่มมาจากทำ mixtape
อืม ปี สองพันสาม นู่นน่ะย้อนไป
mixtape แรกคือเนี่ย โอ้ย ยาว Young Get Paid Nikki in Charge Hub City Threats Minor of the Year โอ้โหมีเพลงเด่นๆนั่นคือ
อืม
Hub City Threat เนี่ย
Hub City's Threat, Minor of the Year, K Dot.
ความสำเร็จของอัลบั้มนี้คือไม่ได้เด่นมากนะก็คือไม่มีชาร์ตหรือยอดขายที่ดี แต่ว่าเหมือนเป็น mixtape สมัครเล่นอะแต่มันทำให้
ไปเตะตาต้องใจครับ
ครับผม Top Dawg Anthony Griffith ก็เลยดึง Kendrick เข้ามาเซ็นสัญญาในค่าย
มันคือเด็กอายุ สิบหก อะ Top Dawg ก็เห็นว่าแบบ เออ เด็กคนนี้มันมี น่าจะมีของเว้ย อะไรอย่างเงี้ย
Mixtape ต่อมา
อือฮึ
Training Day เพลงเด่นๆดัง ๆ คือ
Is he really fucking with Sean? My reply is paperwork taking too long.
อือฮึ
นะครับแล้วก็เป็น mixtape แรกหลังจากเซ็นสัญญากับไอ้ Top Dawg เริ่มสร้างกระแสในคอมตันแล้ว
อา
เริ่มมีคนรู้จักแล้วแต่ยังไม่กว้างนะก็ยังอยู่ในวงแคบๆใช่
อยู่ในวง Compton อยู่
แล้วก็ต่อมาก็คือ No Sleep Till เอ็น วาย ซี อันเนี้ยได้ทำงานร่วมกับ Jay Rock ก็เป็นศิลปินร่วมค่าย เป็นรุ่นพี่ในค่าย Top Dawg เหมือนกันนะ แล้วก็ mixtape เนี้ย Kendrick เริ่มเป็นที่รู้จักแล้ว เพราะว่า Jay Rock เนี่ยก็เริ่มมีชื่อเสียงกันนะก็เหมือนทั้งคู่เริ่มผลักดันกัน
อ้อ อา เริ่มกระจาย ตอนนี้กระจายออกนอก Compton แล้ว
ใช่ mixtape ต่อมาคือ ซี โฟร์ มีเพลงดังๆ ก็คือ Best Rapper Under ยี่สิบห้า
I'm the best rapper under twenty-five.
Mixtape เนี้ยคือได้ inspire มาจาก Lil Wayne Mixtape สุดท้าย Overly Dedicated มีเพลงดังๆ เพลงเด่นๆ คือ Ignorance is Bliss
Like a radio single, man. Police radio signal saying that.
เพลงนี้แหละที่ ด็อกเตอร์ Dre เห็นใน YouTube แล้วก็ชอบมากนะครับ แล้วก็อีกเพลงหนึ่งคือ พี แอนด์ พี หนึ่งจุดห้า Mixtape เนี้ยขึ้นถึงอันดับ เจ็ดสิบสอง บน Billboard Top อาร์ แอนด์ บี and Hip Hop Album แล้วก็มียอดขายเนี่ย หมื่นสองพัน ก๊อปปี้นะ เออ ไม่ใช่ธรรมดา ถ้าจำไม่ผิดนะ ที่เราทำเรื่อง Drake ไป Drake มันอัลบั้มแรกที่ หรือเป็น Mixtape แรกที่ขาย หกพัน เนาะ
เออ
อ่า หกพัน ก๊อปปี้ Kendrick นี่
อืม
หนึ่งเท่านะ
หนึ่ง เท่าตัว
อ่าหนึ่งเท่า ไอ้ Mixtape เนี้ยทำให้เขาได้เซ็นสัญญากับ Aftermath ของอ่า ด็อกเตอร์ Dre แล้วก็ Interscope
อืม
นะ ก็เอาแล้วเริ่มแล้ว ต่อมาคือเริ่มมีโอกาสทำสตูดิโออัลบั้มแล้ว ก็อย่างที่บอกไปคือสตูดิโออัลบั้มแรกของ Kendrick ก็คือ Section แปดสิบ อัลบั้มนี้มีเพลงเด่นๆ คือ High Power
Some Martin Luther staring at me. Malcolm X put the heck.
แล้วก็ Rick Commodus อัลบั้มนี้เอาแล้วครับ ขายได้ ห้าพัน ก๊อปปี้ แต่ในสัปดาห์แรกเท่านั้น
เออ ไม่
หลังจากนั้นนี่ก็
ได้ตลอดนะสัปดาห์แรกนะ
เออ แล้วก็ขึ้นอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม บน Billboard Top สองร้อย นะ ต่อมาอย่างที่บอกอัลบั้มที่ สอง Good Kid Mad City ก็มีเพลงฮิตอย่าง Swimming Pool Bitch Don't Kill My Vibe นี่ก็เริ่มรู้จักแล้วนะ แล้วก็อันนี้สำคัญ Poetic Justice
เออ
ไปร่วม featuring กับ โอ้โห คู่รักของเขาตาเดรกนั่นเอง
Poetic justice, put it in a song.
แล้วก็เพลงนี้ก็ยังมีแบบมีท่อนหนึ่งที่เอาเนื้อเพลงของ Janet Jackson เนี่ยเอามา mix ด้วยนะ แล้วก็อีกเพลงนึงคือ Money Trees อันนี้ก็ไป collab กับ Jay Rock อัลบั้มนี้ขึ้นอันดับ สอง บน Billboard สองร้อย เนาะขายได้ สองแสนสี่หมื่นสองพัน ก๊อปปี้ในสัปดาห์แรกไปแล้วครับ ตอนนี้ Kendrick
โอ้โฮ เริ่ม แสงเริ่มออก
แสงเริ่มเริ่มสว่างขึ้นแล้ว
อา
ต่อมาอัลบั้มที่ สาม คือ To Pimp a Butterfly อัน
อือฮึ
เริ่มสร้างแสงไฟดวงใหญ่ให้กับ
อืม
Kendrick แล้ว
ตอนเนี้ยต้องบอกว่า ตอนเนี้ยแสงออกตีนแล้ว แสงออก อัลบัมเนี้ยเป็นอัลบัมที่เหมือนเวลเต็มแล้วอะ เหมือนเวลเต็มแล้ว
คือไปไปเก็บเวลมา
ใช่ ไปเก็บเวลมา
เอามาเตรียมเตรียม
ใช่
fight กับบอสแล้ว
ใช่
อัลบั้มนี้มีเพลงฮิต Alright นี่ไม่มีใครไม่รู้จักบอกเลย Fun fact ก็คือเพลงนี้เนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหว Black Lives Matter ด้วยในช่วงนั้น คือมันมีเหมือนการประท้วงเกิดขึ้น แล้วก็มีคนผู้ร่วมชุมนุมเนี่ยเอาเพลงนี้ไปเปิดมีท่อนท่อนหนึ่งก็ร้องกัน แล้วก็เพลงนี้ก็ยังได้รับแกรมมี่ด้วย
อืม
นะในสาขา Best Rap Song
เป็นแกรมมี่ตัวแรกของเขา
ครับผมแล้วก็เพลงฮิตอื่นๆ ก็อย่างเช่น The Blacker The Berry King Kunta แล้วก็ I
Trial, tribulation, but I know God. Satan wanna put me in a bow tie. Pray that the Holy
ไอ I นี่ก็ได้สองแกรมมี่นะ ในปีนั้น สองพันสิบห้า ก็คือ Best Rap Song กับ Best Rap Performance
อือฮึ
ส่วนยอดขายนี่ โอ้โห ได้อันดับหนึ่งบน Billboard สองร้อย ขายได้
อา
สามแสนแล้วครับท่าน สามแสนสองหมื่นสี่พัน ก๊อปปี้ในสัปดาห์แรก
อืม
อ่าฮะ
เออ อันนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นแสงออกตีน
แสงออกตีน
แสงออกตีน
ต่อมา
อัลบัมนี้ โอ้ บอกเลย บอกอัลบัมนี้คือฟาร์มของเต็มตัว แล้วแสงออกตีนด้วย คือของชุดเต็ม อืม
อัลบั้มต่อมาคือ Damn ก็เพลงฮิต Humble
Humble นี่ไม่มีใครไม่รู้
ไม่ได้โอ้โหใครไม่รู้จักนี่คือไม่ได้แล้ว
อืม
อ่า Humble นี่ก็คือกวาดไป สาม แกรมมี่นะเพลงนี้ Best Rap Performance Best Rap Song Best Music Video ด้วย แล้วก็ถัดมาก็เป็นเพลง ดี เอ็น เอ โอ้โห นี่ก็ดังแล้วก็ Love ก็ Loyalty นี่ก็ไป featuring ไป collab กับ Rihanna
อื้อฮือ
แฟนของเพื่อนรักเขา
<chuckles> เออ แล้วก็ได้แกรมมี่ Rap Album
ยังได้อันดับหนึ่งบน Billboard สองร้อย ด้วย อัลบั้มนี้ขายได้ หกแสนสามพัน ก๊อปปี้ในสัปดาห์แรก
เฮ้ย เป็นไง
คือมันมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
อืม อันนี้ใน week แรกนะจ๊ะ
นี่แรกอ่ะ ต่อมาอัลบั้มถัดมาเป็น Mister Morale and the Big Steppers นะครับ เพลงฮิตอย่าง เอ็น เก้าสิบห้า แล้วก็ Silent Hill ก็ได้ collab กับ Kodak Black
อะฮะ
ครับ แล้วอัลบั้มนี้ก็อ่ะได้อันดับหนึ่งบน Billboard สองร้อย ขายได้ อันนี้น้อยลงมาหน่อยนะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ก๊อปปี้ในสัปดาห์แรก แต่ไปทำเงินในทัวร์เนี่ยได้ ร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ คือเริ่มเริ่มออกทัวร์แล้ว ถัดมา
ถัดมา
อัลบั้มล่าสุดละ จี เอ็น เอ็กซ์ อันนี้เป็นอัลบั้มที่เขาออกมาทำเองละมาเปิด label ของตัวเองชื่อ บี จี Lang แล้ว
แต่ยังอยู่ ยังอยู่ under Interscope
อยู่อยู่ Interscope อยู่ ถือว่าเป็นอัลบั้มแรกของ Kendrick เนี่ยหลังออกจาก Top Dawg และ Aftermath แล้วก็อัลบั้มนี้ตั้งตามรถยนต์ของ Kendrick ด้วย คือ Kendrick นี่ก็มีไปเล่นของเล่นรถคลาสสิก
อา
คือถ้าเห็นเห็นในปกอัลบั้มใช่ไหมปกอัลบั้มก็จะมีรถเขานี่แหละ รถคันนี้ Buick Regal รุ่น Grand National Experimental ก็คือย่อคือ จี เอ็น เอ็กซ์ นั่นแหละ
ไม่แน่ใจว่า ช ไอ้ใช่คันเดียวอยู่
ตัวนั้นแหละ
Super Bowl ใช่ไหม?
นั่นแหละ ที่เขาขึ้นไปเหยียบอะ
เออ ตอนเปิดตัว Super Bowl
เออ fun fact นึงไอ้ Buick รุ่นเนี้ยน่าขายอยู่ประมาณเกือบแสนนะ เกือบแสนเหรียญแต่พอ
อืม
Kendrick เอามาขึ้น Super Bowl เท่านั้นแหละ ราคาแม่งขึ้นเลยสามแสนกว่าแล้ว เพลงฮิตของอัลบั้มนี้ก็โอ้โห มากมายเลยทีเดียว
อืม
ก็อย่าง Squabble Up นะ แล้วก็เอ่อ Luther ที่ไป featuring กับ SZA ครับแล้วก็
อะฮะ
ที วี Off
เป็นเพลงจบ Super Bowl Halftime Show
อัลบั้มนี้เปิดตัวบน Billboard Hot สองร้อย ด้วยยอด สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นอกจากจะมีอัลบั้มที่โด่งดังแล้วก็ยังมีซิงเกิลนู่นนี่
ที่นั่งอยู่ในอัลบัมไหน
ใช่ อย่างที่อ่าเป็น Soundtrack Black Panther ก็มีก็
ใช่
ที่ featuring กับเอ่อ The Weeknd ด้วยนะ แล้วก็ยังมีพวกซิงเกิลที่ไม่ได้อยู่ในอัลบั้มเลยก็อย่างเช่น The Heart Part ไฟว์ อันนี้ก็ขึ้นอันดับ สิบห้า บน Billboard Hot ร้อย แล้วก็คว้าแกรมมี่สาขา Best Rap Song ด้วย ก็ Like That อ่า Like That นี่ก็ไอเพลง Diss เนี่ยแหละ ที่ไป featuring กับ Future แล้วก็ Metro Boomin ก็เป็น diss แรกเลย ในในในซีรีส์ Drake อะ diss Drake แล้วก็ J. Cole ที่ไอ้ Big Mean Big Three
อา
นั่นแหละครับ เราก็เล่าไปแล้ว แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้น beef ไอเพลงนี้แหละเป็นสารตั้งต้น
อะฮะ
แล้วก็ Euphoria ก็ diss track เหมือนกัน
อืม
อ่าเป็น diss track ที่ diss Drake หลังจาก Push Up อีกซิงเกิลหนึ่งก็ six one six in แอล เอ ก็
ก็เหมือนกัน
ก็เป็น diss track ที่ สอง แล้วก็ Mister Gram นี่ก็โอ้โห
เรียกได้ว่าเพลงเนี้ยหลายคนนะบอกว่านี่คือเพลงที่ kill Drake นะ ไม่ใช่ Not Like Us นะ
Not Like Us นี่เรียกว่า
เป็นเพลงเต้นบนโลงศพอะ
เออไปกระชากออกมาจากหลุมแล้วก็เข้าเอามาตบ
เปาะแปะ
โอ้ความสำเร็จมากมาย Not Like Us
อืม
ก็
ชอบอัลบัมไหนกัน ชอบซิงเกิลไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะ
ครับ นะ แล้วก็ ถ้ามี diss track หรือมีซิงเกิลไหนอยากให้เราแกะก็นะคอมเมนต์มาถ้ากระแสดีเดี๋ยวเราก็อ่ะทำให้แต่ต้องบอกเลยว่าแกะเพลงนี่แม่งใช้เวลา
ใช้เวลา
แล้วก็ใช้พลังงานมาก
ใครคนบอกว่าอยากให้ทำ Meet the Graham
Meet the Gram เนี่ยขอติดไว้หน่อยจะยังทำจริงอยากทำ
เพราะว่ามัน มันค่อนข้างละเอียด detail เยอะมาก แล้วต้องพูดตรงๆว่า Meet the Graham อะ มันไม่ได้ด่าแค่ Drake มันด่าลากไส้
เหมือนชื่อเพลง Meet the Gram คือมันลากพ่อแม่มาด้วยมีโอ้ยมันเอาหมดเลยคืออยากทำนะแต่มันใช้เวลาเดี๋ยวขอหาเวลาว่างๆก่อนอ่าต่อมารางวัลความสำเร็จคือเอาเอาคร่าวๆดีกว่าแกรมมี่เนี่ยชนะรางวัล ยี่สิบสอง ครั้งจากการเข้าชิง ห้าสิบเจ็ด ครั้ง
อืม ก็หลักๆมันก็คือ Best Album Best Rap
ที่พีคที่สุดก็คือปีล่าสุดเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือเพลงเพลงเดียวกวาดไป ห้า รางวัลก็คือ Not Like Us ซึ่งเขาคงรู้อยู่แล้ว
รางวัลใหญ่สุดของของแกรมมี่อ่ะ
ใช่
อืม
Kendrick เนี่ยเป็นแรปเปอร์ที่ได้แกรมมี่เยอะเป็นอันดับ สาม รองจาก Jay-Z และท่านมหาเทพคันเยเวสเท่านั้นนะครับ
อืม โอ้โห นี่ก็เป็น top three
Top three
ก็
Big three
เออเป็น Big three แต่ถ้าถามโอนะ ตอนเนี้ยอย่างที่เราบอกต้นคลิป เขาคือเบอร์หนึ่ง ตอนนี้เขาคือเบอร์หนึ่งของวงการอย่างไม่ต้องสงสัย
ใช่
ไม่มี doubt ใดๆทั้งสิ้น
คือสำหรับพี่ก็คือตอนนี้ถ้าเทียบกับสามคนในสามสองคนเมื่อกี้
อืม
Jay-Z ก็ซาแล้วถ้าถามว่ากระแสพีคไหมมันสู้ Kendrick ไม่ได้
ในเวลานี้มันมันเป็นช่วงของ
ช่วงเวลา
ช่วงเวลา
timing
ยิ่ง
ส่วนคันเยก็อย่างที่เราเห็น
เออ
นะครับ
ก็ลุ่มๆดอนๆใช้คำนั้นดีกว่าลุ่มๆดอนๆ
อ่านอกจากแกรมมี่นะเขายังไปได้นี่แหละอันนี้ก็รางวัลใหญ่เลยนะแทบจะเป็นรางวัลแรกในประวัติศาสตร์เลยมั้งที่มอบให้ศิลปินที่ไม่ใช่แนวคลาสสิกหรือแจ๊สก็คือรางวัล
อืม
Pulitzer Prize for Music จากอัลบั้ม Damn
อืม
ในปี สองพันสิบแปด นะครับที่ Kendrick นี่คว้ารางวัลไป
อืม
กลายเป็นแบบแรปเปอร์คนแรกที่ได้รางวัลนี้เลยทีเดียว
อืมคือรางวัลเนี้ย Pulitzer เนี่ยถ้าพูดตรงๆมันเป็นรางวัลของเรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะชั้นสูงอะซึ่ง Kendrick อะทำให้เห็นว่าแรปเปอร์
อืม
แรปก็มีสิทธิ์ได้รางวัลนี้อะอย่างที่บอกว่า Damn เนี่ยมันเป็นอัลบั้มที่แบบชุดครบล่าบอสอะแสงออกตีนอะเนี่ยมันทำได้
เออ นอกจากนั้นก็ยังมี BET Awards and BET Hip Hop Award นะ BET Award เนี่ยคว้ามา แปด รางวัล
อืม
BET Hip Hop Award ได้มา สามสิบเจ็ด รางวัลแล้วก็ยังมี เอ็ม ที วี Video Music Award อีก Kendrick เนี่ยคว้ามา สิบเอ็ด รางวัล
อืม
อย่าเรียกว่าคว้าเรียกว่ากวาดเอ่อ Prime Time Emmy Award
อือฮึ
นี่ก็คือได้จากตอนที่โชว์ Super Bowl ปี สองพันยี่สิบสองอ่ะที่ขึ้นไปแจมกับเอ่อ ด็อกเตอร์ Dre Snoop Dogg อะไรพวกเนี้ย Eminem นะเอ่อ Billboard Music Award กวาดมา เจ็ด รางวัล American Music Award ก็จัดมา สี่ รางวัล
อือฮึ
นะครับมี fun fact หน่อยนึงก็คือไอ้พวกรางวัลหรืออัลบั้มที่เขาทำมาเนี่ยต้องบอกนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่นิยมชมชอบกัญชาและเหล้าแม่มันเข้ากับข่าววันนี้ที่เพิ่งออกเลยที่มีนักร้องคนหนึ่งที่บอกว่าเออจะต้องใช้อะไรพวกนี้เพื่อจะขึ้นแสดงได้อะนี่มาดู Kendrick ศิลปินระดับโลก
เขาไม่ใช่นะ
ไม่ใช้กันไม่ใช้เหล้า
เออ
เออเขาก็สร้างงานดีๆได้
ใช่ เออ แล้ว Kendrick เขาก็บอกว่าสิ่งที่เขาไม่ทำ เขาเห็น เห็นคนในสังคมใน Compton ใช้แล้วมันเป็นยังไงอะ ภาษาอีกอันหนึ่งก็ Kendrick คือแรปเปอร์ศิลปินเดี่ยวคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์โลกใบนี้ที่ได้ขึ้นโชว์ Super Bowl แบบเดี่ยวๆนะครับที่ไม่ใช่เป็นนักร้องป๊อปไม่ได้เป็นนักร้องร็อกเป็นแรปคนเดียวเท่านั้น
อืม
โชว์คนเดียวเท่านั้นเป็นของเขา
อา นั่นเอง มาถึงรายได้กันบ้าง
อืมเขาบอกว่าทรัพย์สินโดยรวมสุทธิของ Kendrick เนี่ยอาจจะน้อยกว่า Drake หน่อยหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือเป็นเงินก็ประมาณ ห้าพัน กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง
เท่านั้นแหละ
แล้วก็รายได้จากการสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยประมาณสักหมื่นล้านครั้ง
อืม
แค่ Spotify นะ แล้วก็อัลบั้ม Damn เนี่ยขายได้มากกว่า สามล้านห้าแสนก๊อปปี้เฉพาะในอเมริกานะครับ ไม่นับรวมทั่วโลก Humble อย่างที่บอกในอัลบั้มเนี้ยก็ได้รางวัล Pulitzer Grammy แล้วก็ทำเงินจากการ licensing เนี่ยเยอะมากๆ ค่าย พี จี Lang ของเขาเนี่ยก็จะได้เงินเพิ่มเข้ามาอีก จากไม่ว่าจะเป็นสัญญาส่วนตัวของเขาที่เขาจะไปทำกับแบรนด์อื่นๆ
เหรอ
ร่วมกับ Calvin Klein Nike Reebok
อา
แล้วก็มี Amazon Prime ที่คอนเสิร์ตที่จัดไปก็ได้เห็นอยู่ใน Amazon เนาะ
ใช่
แล้วก็มี Cash App มีคอนเสิร์ตทัวร์เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราบอกไปว่ารายได้เกิน หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ มีดีลกับ Paramount ว่าจะทำโปรเจกต์หลายโปรเจกต์กับหนังหรือสารคดีออกมาเนี่ยก็ยังไม่ถึงแน่ใจว่าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันดูได้นะ
อา นะ นอกจากนั้นเนี่ย Kendrick เนี่ยยังชอบลงทุนในอสังหาเสียด้วย
อืม
นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยนะมีบ้านอยู่ใน แอล เอ เนี่ยเรียกว่าแมนชั่นดีกว่าอย่าเรียกว่าบ้าน
อืม
นะครับ ก็มีอยู่ที่ Brentwood แอล เอ เนี่ย ซึ่งเขาซื้อมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
ราคาก็เบาๆ สี่สิบสอง ล้านเหรียญ หรือก็ราวๆ พันสี่ร้อย ล้านบาท อ่า หลักกว้างเนี่ยประมาณ หมื่นหกพันสองร้อย ตารางฟุต
โอ้โฮ
มี แปด ห้องนอน สิบห้า ห้องน้ำ แล้วก็มีเกสต์เฮาส์อีก สามพันสี่ร้อย ตารางฟุต แล้วก็ยังมี Bel Air House เนี่ยซื้อเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ราคา สิบห้าจุดเก้า ล้าน ก็ราว ห้าร้อยสามสิบ ล้านบาท
อือฮึ
นะครับ เป็นบ้านสไตล์ Mid Century Ranch ครับ แล้วก็ Manhattan Beach อ่าเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น
ฮะ
ราคา เก้าจุดเจ็ด ล้านเหรียญ ก็ราวๆ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เอ่อ ซื้อไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ แล้วก็บ้านอีก ไอ้ Calabasas อีก บ้านนี้เขาก็บอกว่าซื้อมาแค่ สองจุดหกห้า ล้านเหรียญเท่านั้นเอง ก็ราวๆ แปดสิบเก้า ล้านบาท แต่ซื้อมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะ ซึ่งตอนนี้นี่ก็น่าจะพุ่ง น่าจะพุ่งแล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยให้ครอบครัวอยู่หลังนี้นะครับ แล้วก็ยังมีเพนท์เฮาส์ในนิวยอร์กอีก ก็อันนี้เพนท์เฮาส์อยู่ในแมนฮัตตันแล้ว ก็ราคา แปดจุดหก ล้าน ก็ราวราว สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
อะฮะ
นะครับ ก็เอาไว้ไปเวลาไปทำงาน หรือเวลาไปพักผ่อนฝั่ง East มั่ง อะไรอย่างงี้
อืม
มีรายได้แล้วเขาก็แบ่งปันให้กับสังคมบ้าง
อืมปีที่ผ่านมาเนี่ย Kendrick บริจาคเงินประมาณ สองแสน เหรียญสหรัฐให้กับ ยี่สิบ องค์กรการกุศลใน แอล เอ ส่วนใหญ่ที่ Kendrick ก็คือบริจาคให้เด็ก
อืม
ให้เยาวชนอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้เด็กและเยาวชนโตมาแบบในสิ่งที่เขาเห็นเขาอยากให้เด็กและเยาวชนโตมาในแบบสิ่งที่เขาเป็นไม่ให้ไปอยู่ในสังคมที่เขาไม่อยากให้เป็นก็พวกยาเสพติดพวกความรุนแรงต่างๆนานานะครับแล้วก็แจกอาหารใน
อืม
Compton เพราะเขาก็โตมาในสถานที่แบบนั้นเขารู้ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือปากท้อง
อืม
การศึกษา ความเป็นอยู่
ถึงตอนเนี้ย Kendrick เนี่ยจะเริ่มมีฐานะแล้วเรียกได้ว่าฐานะร่ำรวยแล้วล่ะ แต่ว่าเขาก็ยังใช้ชีวิตแบบติดดินอยู่ ก็ยังแบบ down to earth อยู่ ก็ยังอยู่กับคู่หมั้นคนเดิมตั้งแต่มัธยมเลยคือไอ้ Whitney Alford เนี่ยแล้วก็มีลูกสองคน เราก็จะไม่ค่อยเห็นเขาว่าโพสต์โชว์รวยอืมไม่ใช่เหมือนแบบพวก New Money สมัยใหม่เหมือนทุกวันนี้แบบโพสต์นาฬิกาหรู
เออ
อ่าไปเช่า
เอา
ห้องโรงแรมเออเป็นเฮาส์เดือนละล้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีตังค์จ่ายเขา
เออเขาไม่เหมือนแรปเปอร์หรือดาราบางคน เขาเนี่ยเขาจะเลือกเอาเงินไปลงทุนหรือบริจาคมากกว่าครับเช่นอย่างที่บอกไปว่าบริจาคให้โรงเรียนชุมชนต่างๆนานาโดยเฉพาะโรงเรียนเก่าเขาไอ Centennial High School แล้วก็ชุมชนคอมตันเนี่ยเขาก็บริจาคมากกว่าเกินล้านเหรียญนะมั้งก็ว่า
อืมใช่ เพราะปีที่แล้วอย่างเดียวก็ สองแสน แล้วอะ
นะก็ประมาณนี้
อืม
นะครับ
ก็เหมือนเดิมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ตกหล่นตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย แล้วก็บอกเราหน่อยว่าชอบเพลงไหนของ Kendrick มากที่สุดนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีคนไหนอยากสนับสนุนช่องเราก็สนับสนุนได้เลยนะจ๊ะ เราทิ้งช่องทางติดต่อของเราไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเราปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ เป็น ไลน์ แอดของเราก็สามารถแอดเข้ามาได้เลย พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ฟังอยู่ดูอยู่ก็ช่วยแชร์พวกเรานิดนึงนะจ๊ะ หรืออยากจะ donate สนับสนุนให้พวกเราเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ก็ทำได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ คิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ diss track นะ หรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าวันเสาร์นะจ๊ะ บ๊ายบาย